ก็พี่น้องท่านผู้ชมครับขณะนี้บ่าวภูไทบ้านแวงมาอยู่ ซุ้มมัน บั้งไฟนะครับ ซุ้มบั้งไฟ นี่บั้งไฟแสนครับพี่น้อง กำลัง แต่งอยู่ครับกำลังแต่งหลายบั้งครับเนี่ย
นี่แล้วบัง ครับเลยดิ ว่าว่า
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อันบั้งไฟนี่มาจากทางไหนครับเนี่ย
ผมมาแต่กุดชุ่มครับผม
ผู้ชมเอามาจากบั้งครับเนี่ย
เอามาบังเดียวครับโตนโตนต้องทับบังเดียวครับ
บั้งเดียวบ่ โอ้ <laughs> อยู่บ้านใดแล้วกุชุม
อยู่หนองเมืองกลางครับ
โอ้
เป็นบังไฟหนองไม้ครับบังไฟหนองไม้ครับ
ฮะ น้องไม้บ่ แม่นบ่คือน้องไม้เฮ็ดใหญ่แท้เนาะ
หนองไฟหนองไม้ครับ
<laughs> เมื่อใดล่ะบนบั้งไฟอันกุดชุม
วันที่ยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้าบ่ ยี่สิบเก้ามื้อแห่บ่
ยี่สิบเก้าจุด
เออ
เขาเจ้าแห่ไปแต่วันที่สิบ
ฮะ
สิบอย่างสิบสาม
เขาเฮแล้วติเขาเฮแล้วบ่
ไปแห่แห่ยี่สิบแปดครับ
ยังมั่ง บ่
แต่ว่างานก็เจ้าเริ่มแต่สิบสาม
โอ้
ยี่สิบสาม
เอาคักๆเด้อผมจะไปเด้ไปสองรอบละไป
ครับ
งานเขาจีงานนั่นก็ไปบุญอัน กองเขาเขานั่นก็ไปอยู่
งานก็เจ้าแต่วันที่ยี่
อ่ะ
ยี่สิบสามบ่
ครับครับวันนี้
เริ่มเลยนี่ครับ
ครับ
เริ่มยี่สิบสาม
ครับวันนี้บั้งไฟแสนครับมาจากกุชุมครับเพื่อโชคหมานเด้อครับเด้อโชคหมานเด้อ
ครับผมครับผมครับ
ขอขอจับเด้อจังหน่อยเด้อ ขอขอรูปด้วยกันวะจังหวะ ขอขอรูปเด้อ <laughs> เพื่อโชคดีเด้อมักละ <laughs> มักละโอ้โชคหมานเด้อ แล้วบั้งไฟมาจากกุชุมน้องใหม่เด้อเพิ่นว่า เพิ่นว่าน้องใหม่เนี่ยนะมึงเด้อ น้องใหม่ ผู้ซุ้มแล้วก็ คนละขายนะครับน้องคนละขาย เลาะเลาะไปก่อน ความยาวเท่าไหร่ครับนี่แต่แต่หัวมันไปห่าง ฮะ
อันนี้ครับแต่บังมัน
บังบังไปหาดผู้
จังหวะด้วยครับ
ไม่มีเคยวัดบ่มีแต่เอ็ดอย่างเดียวบ่
แต่วัดหางต่างหากบัง
เออ ไฟเลยพี่น้องเอ้ย หน้าหางมันบ่ หางมัน นี่ก็บังนึงครับ ก็ลอง ทีมงาน ไปเลาะไปทางนี้ครับพี่น้อง เลาะ โอ้ทองคำขายบั้งไฟแสน ไปได้ไปไปเบิ่งขายก็พี่น้อง โอ้ขายขายนี่เขาบอก รูปเยอะครับพี่น้อง โอ้ โอ้สวัสดีครับ บั้งไฟมาจากค่ายใดครับนี่ ฮะ อำเภอ อำเภออำเภออย่างไร โอ้อยากชุ่มน้อย อยากชุ่มนี่เป็นจังหวัดอย่างไร ศรีสะเกษโอ้มาไกลเนาะ ทีมงานเมื่อบ่มันนี่ โอ้เอามาจากบ้างล่ะ โอ้ ยางชุมน้อย โอ้ นี่แล้วบั้งไฟแสนพี่น้องเอาโชว์มาเด้อโชว์มาโชว์มา สองบังที่สอง ต่อไปได้บัดนี้ ยางชุมน้อย เมื่อขายเลยก่อน ขายได้กับร่างประคบประงมอยู่พี่น้อง โอ้ขายดีวัสดีครับ เอามาแต่ทางไหนเนาะขายนี่
เคยมาจากกุดชุมครับ
เอามาจากกุชุ่มเอ้าบางคือกุชุ่มวันนี้คนละบ้านบ่
แมน แมนอันนี้คนละบ้าน
เอออยากชุ่มบ่ภาคภาคพุ่นภาคพุ่น
บ่บ่นั่นแมนแมนกุดชุมคือกัน
เอออยู่บ้านไหนเจ้า
อันนี้อยู่กุดในกุดชุมครับอันนั้นอยู่หนองเมืองกากในเขตกุดชุมคือกัน
เอ อเออได้ได้เจ๊กบังมือนี่มา
มาบางเดียว
บังเดียวเนาะโอ้ นี่ระดับผมได้เห็นบังไฟบังไฟแสนนี่มึงพี่น้อง คนหลายหลาย โชคดีเด้อครับเด้อโชคดีเด้อ
ครับมันมัน
ครับครับ ครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของ บั้งไฟแสนครับ ผมก็มีสามสามบังเลยครับสามบังแล้ว ยังอีกทางพูดนะครับเดี๋ยวเลาะไปยังพูดละ บั้งไฟ มาสูดอยู่ อ่างลิงโจนครับพี่น้อง โชคโชคอนันต์เนี่ยขายบั้งไฟโชคอนันต์ อ่ะคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนเด้อครับพี่น้อง ตาเบิ่งว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้น